สมเด็จพระจักรพรรดิญี่ปุ่นโปรดเกล้าแต่งตั้งทาคาอิชิเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศ และเธอให้คำมั่นว่าจะทำให้ญี่ปุ่นเติบโตทางเศรษฐกิจอีกครั้ง ซานาเอะ ทาคาอิชิ นักการเมืองหญิงสายอนุรักษ์นิยมได้รับการโปรดเกล้าจากสมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ 21 ตุลาคม นับเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของประเทศไปสู่ฝ่ายขวาอย่างชัดเจน ทาคาอิชิซึ่งถือเป็นคนใกล้ชิดทางการเมืองของอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะและเป็นผู้ชื่นชมอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงเหล็กของอังกฤษอย่างมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ซึ่งคาดว่าเธอจะนำมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบเดียวกับรัฐบาลยุคอาเบะกลับมาใช้อีกครั้งเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศที่กำลังเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจเติบโตช้าและเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้น คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ของทาคาอิชิมีผู้หญิงเพียง2คนเท่านั้นได้แก่ซาสึกิ คาตายามะซึ่งเป็นคนใกล้ชิดทางการเมืองของอาเบะเช่นกันได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหญิงคนแรกของญี่ปุ่นและคิมิ โอโนดะได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีด้านความมั่นคงทางเศรษฐกิจส่วนชินจิโร่ โคอิซุมินักการเมืองดาวรุ่งจะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขณะที่โทชิมิตสึ โมเตกิ สสมากประสบการณ์จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ทาคาอิชิให้คำมั่นว่าจะสร้างญี่ปุ่นให้แข็งแกร่งหลังได้รับการโหวตจากรัฐสภาในการแถลงข่าวครั้งแรกทาคาอิชิซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะผู้สนับสนุนนโยบายการคลังและการเงินแบบขยายตัวได้ให้คำมั่นว่าจะทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อฟื้นฟูและปลุกพลังทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่น ผู้นำคนใหม่ของญี่ปุ่นยังกล่าวด้วยว่าเธอจะกระชับความสัมพันธ์ของประเทศกับสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นส่วนนโยบายด้านกลาโหมและความมั่นคงแห่งชาติจะเป็นเสาหลักของรัฐบาลภายใต้การนำของเธอ แม้ว่าทาคาอิชิจะสร้างประวัติศาสตร์ในฐานะนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศที่ผู้ชายยังคงครองอำนาจทางการเมืองเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าเธอกลับไม่ได้มีแนวทางสนับสนุนความเท่าเทียมหรือสิทธิของผู้หญิงอย่างที่หลายฝ่ายคาดหวัง ทาคาอิชิเป็นหนึ่งในนักการเมืองญี่ปุ่นที่คัดค้านนโยบายส่งเสริมความก้าวหน้าของสตรีเธอสนับสนุนให้ราชวงศ์ญี่ปุ่นคงระบบสืบราชสมบัติผ่านสายชายเท่านั้นและไม่เห็นด้วยกับการอนุญาตให้คู่สมรสใช้นามสกุลแยกกัน แม้จะให้คำมั่นว่าจะเพิ่มจำนวนรัฐมนตรีหญิงในคณะรัฐมนตรีอย่างมากแต่ว่าเธอกลับแต่งตั้งผู้หญิงเพียงแค่2คนเท่านั้นคือซาสึกิ คาตายามะเป็นรัฐมนตรีการคลังและคิมิ โอโนดะเป็นรัฐมนตรีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ นอกจากนี้เธอยังแสดงจุดยืนคัดค้านการสมรสระหว่างเพศเดียวกันอีกด้วย ด้านนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิของ LGBTQ อย่างโซชิ มัตสึโอกะระบุว่าการได้เห็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกถือเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์แต่จุดยืนอนุรักษ์นิยมสุดโต่งของเธอก็อาจเป็นการถอยหลังครั้งใหญ่ของสิทธิเพศทางเลือกในญี่ปุ่น ส่วนชาวญี่ปุ่นบางส่วนก็มองว่าการขึ้นสู่อำนาจของผู้หญิงในระดับสูงสุดก็ถือเป็นก้าวสำคัญของความเปลี่ยนแปลงทางสังคม ทาคาอิชิต้องเตรียมกล่าวแถลงนโยบายสำคัญในช่วงปลายสัปดาห์นี้ และจัดการประชุมกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รวมถึงเข้าร่วมการประชุมสุดยอดระดับภูมิภาคหลายเวที เธอต้องเร่งแก้ปัญหาราคาสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้น และจะทำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในเดือนธันวาคม เพื่อคลายความไม่พอใจของประชาชน และในฐานะศิษย์การเมืองของอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะที่ถูกลอบสังหารนั้น ทาคาอิชิคาดว่าจะสืบสานแนวทางของอาเบะในการเสริมสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจและทางทหารของญี่ปุ่นด้วย เธอบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างความไว้วางใจระหว่างผู้นำทั้งสองประเทศ ผ่านการหารืออย่างตรงไปตรงมา ในประเด็นที่ญี่ปุ่นและสหรัฐต้องเผชิญร่วมกัน ขณะที่ผู้นำต่างชาติก็แสดงความยินดีที่เธอได้ก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี อย่างประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็ส่งสารแสดงความยินดี พร้อมระบุว่าความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นมีความสำคัญยิ่งในยุคแห่งความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ ด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนอย่างกัวเจียคุนกล่าวว่า จีนหวังให้ญี่ปุ่นปฏิบัติตามคำมั่นทางการเมืองในประเด็นสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องประวัติศาสตร์และไต้หวัน และรักษาความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน ขณะเดียวกันเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยน ประธานคณะกรรมาธิการยุโรป ก็แสดงความยินดีต่อทาคาอิชิผ่านแถลงการณ์ว่า ในฐานะนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของญี่ปุ่น คุณได้สร้างประวัติศาสตร์ และฉันตั้งตารอที่จะร่วมมือกับคุณเพื่อยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างสหภาพยุโรปและญี่ปุ่นให้ก้าวขึ้นไปอีกขั้น